สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ตอบได้ดีซุปเปอร์เล็กเคลื่อนไหวแล้วหลังเขาทรายฟันธงจะเสียแชมป์โลกมวยไทยให้กับนาบิล ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ซุปเปอร์เล็กหวังคว้าแชมป์โลกมวยไทยรุ่นฟลายเวท ไม่คิดมากแม้เขาทรายจะฟันธงว่าตนจะเสียแชมป์รุ่นแบนตัมเวทให้กับนาบิลอานาน ข่าวเคลื่อนไหวล่าสุดครับ ก่อนที่ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 เตรียมป้องกันแชมป์โลกมวยไทยกับนาบิลอานานในศึก ONE 172 ในวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม 2568 ที่ประเทศญี่ปุ่น โดยซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 ซึ่งปัจจุบันครองแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทและคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทได้เข้าร่วมรับรางวัลมวยไทยเชิงประยุกต์ดีเด่นในงานมวยไทยเวิลด์เฟสติวัล 2025 ซึ่งจะมีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับบุคลากรในวงการมวยไทย เนื่องในวันมวยไทยตรงกับวันที่ 6 กุมภาพันธ์ของทุกปี โดยซุปเปอร์เล็กให้สัมภาษณ์ว่า เป้าหมายปีนี้ผมอยากทำผลงานของตัวเองให้ดีที่สุด จะพยายามสร้างชื่อเสียงตัวเองครอบครัวและประเทศชาติ ตอนนี้ได้เริ่มซ้อมแล้วสำหรับการชกในวันที่ 23 มีนาคมนี้ ปีนี้ยังลุยในรุ่น 135 ปอนด์และ 145 ปอนด์ มีแผนที่ยังสนใจอยู่กับ 135 ปอนด์ ผมอยากคว้าเข็มขัดมาให้ได้ทั้งมวยไทยและคิกบ็อกซิ่ง ปัจจุบันเป็นแชมป์อยู่ เป็นเรื่องปกติครับ เป็นเรื่องที่ยากกว่าเดิมในการเจอกับนาบิล น้องเขาพัฒนาขึ้นเร็วขึ้นกว่าเดิมสำหรับการชกที่ญี่ปุ่น ผมชอบอยู่แล้วเพราะอยากไป เมื่อถูกถามว่าเขาทรายกาแล็กซี่อดีตนักมวยสากลอาชีพระดับตำนานได้ฟันธงว่าซุปเปอร์เล็กจะแพ้นาบิลและเสียแชมป์โลกไปในศึก ONE 172 ในวันที่ 23 มีนาคมนี้ ซุปเปอร์เล็กกล่าวว่าสำหรับผมไม่ได้คิดอะไรมาก มันเป็นเรื่องปกติ มวยสูงกับตัวเล็ก มวยสูงมักจะออกอาวุธถูกเป้าหมายมากกว่าอยู่แล้ว อยู่ที่วิธีการชกและวิธีการคิดครับ นี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของซุปเปอร์เล็กนะครับ เราต้องมารอลุ้นกันดูว่าศึกนี้จะเป็นอย่างไร ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง